สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับคนไหนที่น่าสนใจมีจะมาดูเอามาแชร์มาลงให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับของเป็นของ คุณไก่วุฒินันท์นะครับสอนสีนะครับตำไทยนะครับผมมาดูกันว่าให้อะไรบ้างนะครับวันที่1ตุลาคม65นะครับ164 14 16 18นะครับ40 48 63นะครับแล้วก็6467นะครับนี่ก็คือของคุณไก่นะครับวุฒินันท์นะครับผม ถ้าเราลองเทียบดูนะของคุณไก่เนี่ยเลขคล้ายๆกันกับของ แอดแบงค์ปอเหมือนกันนะครับผมโดยที่จะมี ชนกันที่14นะ14ชนนะครับ16ก็ชนนะครับ18ก็ชนนะครับ40ชนไหม4ไม่ชน48ไม่ชน63ไม่ชนนะครับชนที่14 16 18นะครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับบนเน้นวิ่ง6กับ4นะครับล่างเน้น1นะครับ แล้วก็เน้น164นะครับของคุณไก่วุฒินันท์นะครับแต่ก็ที่ชื่นชอบนะครับทั้ง2โพยสามารถเลือกกันได้เลยนะครับผมอ่านนี้เราเทียบให้ดูนะ เลขใกล้เคียงกันเลขใกล้เคียงนะครับ3ตัวให้ ของแอดแบงค์ปอนี่ให้เป็น418นะครับแล้วก็ของตำไทยคุณไก่เนี่ยให้เป็น164ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม